สวัสดีครับ เคยไหมครับ เวลามองต้นไม้แล้วเกิดคำถามในใจขึ้นมา เอ เราจะให้ปุ๋ยที่โคนต้นเหมือนเดิมดี หรือว่าจะลองฉีดพ่นบำรุงที่ใบไปเลยดี อันไหนมันจะดีกว่ากันแน่ วันนี้นะครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบเคลียร์ๆให้เข้าใจกันไปเลย จะได้ดูแลต้นไม้กันแบบโปรๆครับ ใช่เลยครับคำถามนี้แหละ รากหรือใบ ฟังดูเหมือนเป็นคำถามง่ายๆนะครับ เป็นอะไรที่คนทำสวนทุกคนต้องเคยคิด แต่เชื่อไหมครับว่าคำตอบที่แท้จริงเนี่ย มันซ่อนอยู่ในหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ โอ้โห อาจจะทำให้เราต้องมองเรื่องนี้ใหม่ไปเลยก็ได้ ทีนี้เพื่อที่จะหาคำตอบจริง ๆ เนี่ย เราจะยังไม่เชื่อเคล็ดลับหรือคำบอกเล่าต่อๆกันมานะครับ แต่เราจะใช้เครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ ที่เรียกว่าการคิดจากหลักการพื้นฐาน หรือ first principle thinking เออ มันคืออะไร พูดง่ายๆก็คือ เราจะรื้อทุกอย่างทิ้งไปก่อน แล้วกลับไปตั้งต้นที่ความจริงแท้ๆของธรรมชาติ ความจริงที่เถียงไม่ได้ แล้วค่อยๆ ประกอบความเข้าใจขึ้นมาใหม่ด้วยตัวเองครับ วิธีนี้แหละที่จะให้คำตอบที่ถูกต้องที่สุด เอาละครับ พร้อมแล้วนะ เรามาเริ่มแกะรอยหาความจริงกันเลยดีกว่า โดยเราจะมาดูความจริงทางชีววิทยาของพืชแค่ สาม ข้อเท่านั้นครับ ซึ่ง สาม ข้อนี้แหละ เป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญที่จะไขปริศนานี้ทั้งหมดเลย และนี่คือ สาม ข้อที่เราจะมาดูกันครับ หนึ่ง เลยคือหน้าที่ของมันตามวิวัฒนาการ สอง เรามานิยามคำว่าอาหารของพืชกันใหม่ และ สาม คือกลไกการลำเลียงของมันเป็นยังไง รับรองเลยว่าพอเราเข้าใจ สาม ข้อนี้ปุ๊บนะ ทุกอย่างจะกระจ่างเลยครับ มาดูหลักการข้อแรกกันเลย หน้าที่ตามวิวัฒนาการ เคยคิดเล่น ๆ ไหมครับว่าทำไมรากต้องชอนไชลงดิน แล้วทำไมใบต้องชูขึ้นฟ้า คือธรรมชาตินี่เขาออกแบบมาเป๊ะมากเลยนะครับ รากเนี่ยถูกดีไซน์มาเพื่อเป็นเหมือนหลอดดูดขนาดยักษ์ คอยดูดน้ำดูดแร่ธาตุจากดินโดยเฉพาะเลย ในขณะที่ใบถูกสร้างมาเพื่อหายใจ หรือแลกเปลี่ยนก๊าซแล้วก็รับแสงแดด ที่สำคัญกว่านั้นคือ ผิวใบมันมีเกราะป้องกัน เหมือนฟิล์มกันน้ำเคลือบไว้ครับ เพื่อไม่ให้น้ำระเหยออกไปง่าย ๆ อืม น่าสนใจนะ นี่คือคำใบ้ชิ้นแรกของเราเลย ต่อกันที่หลักการข้อที่ สอง ข้อนี้อาจจะทำให้หลายคนต้องแบบเอ๊ะ เลยนะครับ คือคำว่าอาหารที่เราเรียกปุ๋ย เอ็น พี เค ว่าเป็นอาหารพืชกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่วัตถุดิบครับ นึกภาพตามนะ มันเหมือนเราไปตลาด ซื้อผัก ซื้อเนื้อสัตว์มาเตรียมไว้ ส่วนอาหารจริง ๆ ที่ให้พลังงานกับพืชเนี่ยคือน้ำตาลกลูโคส ที่ใบเขาปรุงขึ้นมาเองจากกระบวนการสังเคราะห์แสง เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับ ว่ากันไม่ง่ายก็คือรากเป็นเหมือนฝ่ายจัดซื้อที่วิ่งหาวัตถุดิบ ส่วนใบนี่แหละ คือห้องครัวตัวจริงที่ปรุงอาหารเลี้ยงทั้งต้นเลย และหลักการสุดท้ายครับ ระบบการขนส่งภายในต้นไม้ คือพืชเนี่ยนะครับเขามีระบบท่อลำเลียงเหมือนเป็นทางด่วนสองเส้นเลย เส้นแรกชื่อไซเลม อันนี้เป็นทางด่วนแบบ one way คือส่งน้ำกับวัตถุดิบจากรากขึ้นข้างบนได้อย่างเดียว ห้ามย้อนศร ส่วนอีกเส้นหนึ่งคือโฟลเอม อันนี้แหละครับที่เป็นเหมือนไรเดอร์ส่งอาหาร คอยเอาอาหารที่ปรุงเสร็จจากใบ คือเจ้าน้ำตาลเนี่ยไปส่งให้ทุกส่วนของต้นที่กำลังหิวอยู่ โอเค พอเราเข้าใจกฎของเกมทั้ง สาม ข้อแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาเฉลยคำตอบกันแล้วล่ะครับ แต่ผมบอกใบ้ให้นิดนึงนะว่า มันไม่ใช่การต่อสู้กันระหว่างรากกับใบ แต่มันคือเรื่องราวของคู่หูที่ทำงานร่วมกันได้แบบน่าทึ่งมากๆเลย และนี่เลยครับคำตอบที่ชัดเจนที่สุดอยู่บนหน้าจอนี้แล้ว ดูตัวเลขนี่สิครับ ถ้าเราพูดถึงการดูดซึมธาตุอาหารหลักในปริมาณมากๆนะ รากคือพระเอกตัวจริงเสียงจริงเลยครับทำงานไปคนเดียวถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนใบล่ะครับทำได้แค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง โอ้โห ตัวเลขนี้มันบอกเราชัดมากเลยนะครับ ว่าใครคือผู้เล่นหลักในสนามนี้จริง ๆ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่ใช่ว่าใครเก่งกว่าใครเลยนะครับ แต่มันคือการทำงานเป็นทีมเวิร์กล้วนๆ ลองนึกภาพตามผมนะ ใบไม้เนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นวาล์วครับ พอใบเปิดปากใบคายน้ำออกไปปุ๊บ มันจะเกิดแรงดูดขึ้นมาทั้งระบบ แล้วรากก็คือปั๊มน้ำที่อาศัยแรงดูดมหาศาลนั่นแหละครับ ในการปั๊มน้ำแล้วก็แร่ธาตุขึ้นมา ทีนี้ลองคิดดูสิว่าถ้าวันไหนอากาศร้อนจัดๆ ใบปิดปากใบหมดเลย วาล์วปิด แล้วปั๊มที่รากจะทำงานได้ไหมครับ ก็ไม่ได้ เห็นไหมครับว่ามันคือระบบเดียวกันที่ขาดกันไม่ได้เลย ใช่เลยครับ มันสรุปได้ดีที่สุดด้วยประโยคนี้เลย มันไม่ใช่การแข่งขันครับ แต่มันคือระบบไฮดรอลิก หรือระบบท่อน้ำเดียวกันที่เชื่อมต่อกันทั้งต้น การที่เราจะดูแลแค่รากอย่างเดียว หรือดูแลแค่ใบอย่างเดียว มันก็ไม่ต่างอะไรกับการเติมลมยางรถยนต์แค่สองล้ออะครับ ถามว่ารถวิ่งได้ไหม ก็ได้ แต่มันวิ่งได้ไม่ดีแน่นอน โอเค ทีนี้พอเราเข้าใจหลักการทั้งหมดแล้วนะครับ เรามาเปลี่ยนความรู้นี้ให้กลายเป็นกลยุทธ์ที่เราเอาไปใช้ได้จริงกันดีกว่า ผมเรียกมันว่าระบบรากขับเคลื่อนใบสั่งการครับ กลยุทธ์นี้ง่ายมากๆเลยครับ คือเราแค่แบ่งหน้าที่ให้มันชัดเจนไปเลย ให้รากเนี่ยเป็นเหมือนโรงครัวหลัก เป็นฝ่ายผลิตของบริษัทไปเลย รับผิดชอบการสร้างความแข็งแรงในระยะยาว ก็คือการให้ปุ๋ยทางดินนี่แหละ ส่วนใบเราจะให้เขาเป็นศูนย์บัญชาการ หรือเป็นหน่วยรบพิเศษที่คอยทำภารกิจเฉพาะกิจ แก้ปัญหาเร่งด่วน ผ่านการฉีดพ่นทางใบ วงจรการทำงานของมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ สเต็ปแรก สร้างพื้นฐานให้แน่นเลย คือบำรุงดินให้ดีที่สุด เพื่อให้รากทำงานได้เต็มที่ สเต็ปที่ สอง คือการกระตุ้นสั่งการครับ ใช้การฉีดพ่นทางใบ เพื่อส่งสัญญาณ และสเต็ปสุดท้ายก็คือคอยสังเกตการณ์แล้วก็ดูแลรักษาวงจรนี้ให้มันหมุนต่อไปเรื่อยๆครับ และนี่คือหัวใจ
คือ keyword ที่สำคัญที่สุดของกลยุทธ์นี้เลยนะครับ ฟังดีๆนะ การที่เราฉีดพ่นทางใบเนี่ย เราไม่ได้ฉีดเพื่อให้ใบกินเป็นหลักนะครับ แต่เราฉีดเพื่อส่งสัญญาณ ไปกระตุ้น ไปบอกรากว่า เฮ้ ข้างบนต้องการพลังงานด่วนทำงานหนักขึ้นหน่อย มันคือการใช้ใบเป็นเหมือนรีโมทคอนโทรลเพื่อไปปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของรากที่อยู่ใต้ดินต่างหากครับ
แล้วคำถามคือ แล้วจะใช้เครื่องมือไหน ตอนไหนล่ะ ง่ายๆเลยครับ ตารางนี้เป็นเหมือนคู่มือให้เลย ลองดูนะครับ ถ้าสถานการณ์คือ ต้นไม้กำลังป่วย รากไม่ดี การให้ปุ๋ยทางดินมันเสี่ยงไป ตอนนั้นแหละครับ การฉีดพ่นทางใบคือ ทางรอด เป็นเหมือนสายน้ำเกลือฉุกเฉินเลย แต่ถ้าเราอยากจะเร่งดอก เร่งผลแบบเฉพาะจุดให้ทันเวลา การฉีดทางใบก็เหมือนสไนเปอร์ที่ยิงได้แม่นยำมาก แต่แต่ถ้าเป้าหมายของเราคือสุขภาพที่ดีในระยะยาว การลงทุนกับดินเพื่อให้รากทำงานได้ดีที่สุด อันนี้แหละครับคือการสร้างฐานทัพที่ยั่งยืนและแข็งแกร่งที่สุด เอาละครับ ทีเนี้ยพอเราได้ทั้งหลักการทั้งเครื่องมือไปครบแล้ว ต่อไปก็ถึงตาที่เราจะลองเอาความเข้าใจใหม่นี้ กลับไปมองที่สวน มองที่ต้นไม้ของเรา แล้วลองตั้งคำถามกับตัวเองดูสักหน่อยครับ คำถามแรกเลย การที่เราพยายามให้ปุ๋ยทางใบเนี่ย มันคือการทำงานที่ฝืนธรรมชาติหรือเปล่า หรือว่ามันคือการที่เราใช้เทคโนโลยีเข้าไปช่วยเสริม ในจุดที่ธรรมชาติอาจจะยังทำงานได้ไม่เต็มที่ เรากำลังทำอะไรอยู่ คำถามที่ สอง เรากำลังใช้การฉีดพ่นทางใบ เป็นเหมือนยาแก้ปวดที่กินเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือเปล่า หรือว่าเรากำลังใช้มันเป็นอาหารจานหลักไปเลย ซึ่งถ้าเป็นอย่างหลัง มันอาจจะกำลังทำให้รากของเราขี้เกียจแล้วก็อ่อนแอลงในระยะยาวโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ
และคำถามสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วบ้านของรากคือดินของเราเนี่ย มันดีพอแล้วหรือยัง ดีพอที่จะให้พระเอกตัวจริงของเราทำงานได้เต็มศักยภาพแล้วหรือยัง เพราะบางทีนะครับ การลงทุนที่ดีที่สุด อาจจะไม่ใช่การไปหาซื้อปุ๋ยทางใบที่แพงที่สุด แต่อาจจะเป็นการกลับมาดูแลพื้นฐาน ดูแลบ้านของรากให้ดีที่สุด ซึ่งนั่นแหละครับ อาจจะเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดในระยะยาวอย่างแท้จริง